เปิดสถิติ อัจฉราพร ในลีกญี่ปุ่น หลัง เอ็น อี ซี เรด ร็อคเก็ตอกหักจบรองแชมป์ลีก เปิดสถิติ อัจฉราพร เพียว อัจฉราพรคงยศในลีกญี่ปุ่น หลัง เอ็น อี ซี เรด ร็อคเก็ตอกหักจบรองแชมป์ลีก วันที่ สาม พค หกสิบแปด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอส วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการโดย เอ็น อี ซี เรด ร็อคเก็ตอกหักจบรองแชมป์ หลังพ่ายให้กับโอซาก้ามาเวลัสไป ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า ในเกมรอบชิงชนะเลิศเกม สอง ซึ่งเล่นในระบบชนะ สอง ใน สาม แมตช์ทำให้โอซาก้าคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ แม้จะจบเพียงรองแชมป์แต่ เอ็น อี ซี ก็ยังเป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานได้ดีตลอดฤดูกาล โดยมีนักกีฬาต่างชาติจากไทยอย่าง เพียว อัจฉราพรคงยศร่วมเล่นเป็นปีที่สอง อย่างไรก็ตามตลอดฤดูกาลนี้อัจฉราพรกลับไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนักก่อนที่ทีมจะประกาศยืนยันว่า เพียว อัจฉราพรคงยศจะออกจากทีม หลังจบฤดูกาลนี้ โดยซีซั่นนี้เธอทำไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนแบ่งเป็นแต้มจากการตบ หนึ่งร้อยสี่สิบหก คะแนนบล็อก ยี่สิบสาม คะแนนและเซิร์ฟเอซ หก คะแนนอัตราการตบสำเร็จอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์